ดวงประจำวันอังคารที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ยังมีเส้นทางดีๆของชีวิตดวงของจักรพรรดินีดวงของเดอะซันมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะได้รับความสมหวังพบกับความรุ่งเรืองแก้ไขปัญหาต่างๆได้มีการเงินหมุนเข้ามามากมายรวมทั้งความมั่นคงของชีวิตกำลังจะหมุนเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับซึ่งจะเป็นดวงของวันไหนดีมากน้อยอย่างไรหรือว่าผู้ที่เกิดวันใดควรต้องระวังมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮัก ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง ID Line ฮักดูหรือไม่ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้มีโอกาสสำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตโอกาสที่ท่านจะได้บรรดาทรัพย์สินเงินทองโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งโอกาสของคนที่จะมีความมั่นคงร่ำรวยต่อไปด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นราชาดาบราชาดาบคือการที่ชาววันอาทิตย์อาจจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งๆต้องแก้ไขต้องจัดการในวันนี้แต่อย่างไรก็ตามท่านอยู่ในสถานะ ที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์และใจคอที่มีเหตุมีผลมีความหนักแน่นท่านก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้าเรื่องของการขยายงานการสร้างโอกาสใหม่ๆการที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเรื่องของการงานการขยายพื้นที่การสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้รวมทั้งการที่จะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินมีการโอกาสที่จะได้มาบรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับอาจจะเป็นบ้านขยายบ้านหรือว่าต่อเติมบ้านเพื่อความมั่นคงต่อไปรวมทั้งการได้มาซึ่งบรรดาที่ดินด้วยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้มีความเติบโตต่อไปมั่นคงด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชาเหรียญราชาของขวัญที่กำลังจะมีความมั่นคงร่ำรวยนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดไม่ดีไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นมีแนวโน้มที่ท่านจะได้เงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานการติดต่อซื้อขายผลประกอบการการเจรจาธุรกิจทางการเงินมีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรรวมทั้งคำว่าโชคลาภด้วยจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยคือโอกาสของการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดเป็นจุดเด่นวันนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ มีปัญหามีอุปสรรคต่างๆในอดีตไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักพี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้แก้ไขส่วนนั้นและก็ปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสใหม่ๆหมุนเข้ามางานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมและมีโอกาสของความรักที่จะเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขได้มีโอกาสที่ความรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับมีโอกาสที่จะย้อนกลับมากลายเป็นคนที่มีความรักกันในช่วงนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ก้าวพ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงต่อไปในอนาคตมีโอกาสที่จะได้งานขยายงานใหม่ๆด้วยรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้ที่อยู่ใหม่ๆได้บ้านใหม่ปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือว่ามีโอกาสที่จะได้บรรดาอสังหาริมทรัพย์เป็นที่ดินหรืออะไรเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสของการเงินมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาจำนวนไม่น้อยทีเดียวมีโอกาสของความสมหวังสำเร็จต่างๆรอคอยอยู่ข้างหน้ารวมทั้งการเปลี่ยนแปลงจุดที่มันไม่ดีจุดที่บกพร่องจุดที่มีปัญหาให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับวันนี้มีโชคมีสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์วันนี้มีงานค่อนข้างที่จะเยอะ คนที่รอคอยงานจะมีโอกาสของการงาน คนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีงานเสริมมีอาชีพเสริมเข้ามามากทีเดียวนะครับ แต่ว่าจุดที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพ มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้น อย่างไรก็ตามเรามาดูรายละเอียดของดวงว่าพี่น้องชาววันจันทร์จะมีเหตุการณ์มีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น9ไม้เท้านะครับ วันนี้เรื่องของการงานจะมีทั้งงานประจำซึ่งก็ทำอยู่แล้ว แต่บางคนก็จะมีเสริมเข้ามาด้วยอาชีพเสริมอาชีพสำรองที่หมุนเข้ามาตลอดคนที่รอคอยงานวันนี้พี่น้องชาววันจันทร์มีแนวโน้มที่จะมีงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือความยุ่งเหยิง สิ่งที่มันพัวพันสิ่งที่ไปเป็นภาระหรือว่าจัดการปัญหาต่างๆ ที่มันสะสมเข้ามาค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ อาจจะท้อแท้อาจจะเหนื่อยเกินกว่าที่จะรับมืองานบางงานได้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น 10 ดาบเรื่องของสุขภาพ พี่น้องชาววันจันทร์ต้องระวังเรื่องของสุขภาพที่อาจจะ เกิดขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง การที่ท่านจะต้องมีความจำเป็นที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ฝากไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 เป็น justice เรื่องของความถูกต้อง ความเที่ยงธรรม ความยุติธรรม มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับท่านที่รอคอยโอกาสดีๆสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเรื่องความยุ่งยากเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับเรื่องของกรณีพิพาททั้งหลายทั้งปวง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขในแนวทางให้มันดีขึ้นนะครับ สิ่งใดที่ท่านรอคอยถ้าเผื่อว่ามีความว่ายุติธรรมถูกต้องโอกาสต่างๆ ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับ คนที่ทำงานทางด้านกฎหมาย มีแนวโน้มที่จะมีงานเข้ามาเยอะๆด้วยในช่วงเวลานี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภ วาสนาโอกาสดีๆของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เป็น2ดาบนะครับ วันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีข้อตกลงดีๆ มีการซื้อขายมีการติดต่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้ท่านไม่น้อยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังคำว่าผิดพลาด หรือว่าคำว่าใจร้อนที่อาจจะเกิดจุดบกพร่องจุดผิดพลาดได้นะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้เรื่องของการงานมีเยอะไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์คนที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะมีงานอย่างอื่นสำรองเข้ามาแถมเข้ามาอีกมากมายหลายๆอย่างด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเหนื่อยล้าตามมาด้วย ก็ฝากไว้ให้พี่น้องชาววันจันทร์ได้นำไปพิจารณาสุขภาพวันนี้เป็นสิ่งที่ควรดูแลและระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับสิ่งใดที่ถูกต้องสิ่งใดที่มีความมั่นคงสิ่งใดที่มีความยุติธรรมท่านมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดนั้นด้วยเรื่องคดีความเรื่องของกรณีพิพาทเรื่องของการไกล่เกลี่ยต่างๆก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆในช่วงนี้สำหรับโชคลาภมีการติดต่อการสื่อสารดีๆจะนำให้ท่านได้รับความสำเร็จในการติดต่อการสร้างโอกาสต่างๆรวมทั้งเรื่องของรายได้ด้วยอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อว่าท่านทำงานด้วยคำว่าใจร้อนหรือว่าเกิดความประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารวันนี้มีโอกาสดีที่จะได้รับความสมหวังตามที่ท่านปรารถนาและรอคอยไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยคือเรื่องของความละเอียดความรอบคอบสถานการณ์บางอย่างท่านอาจจะเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่แต่อย่างไรก็ตามนั่นคือการพิจารณาใหม่ทำใหม่คิดใหม่ไตร่ตรองใหม่แล้วโอกาสที่ท่านจะพบเห็นบกพร่องจุดบกพร่องแล้วก็ทำใหม่เพื่อที่ท่านจะได้มีความมั่นใจในทิศทางแนวทางต่างๆเหล่านั้นจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายคือความสำเร็จต่อไปด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่มีความละเอียดมีความรอบคอบมีการพิจารณาอย่าง ดีๆก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น10ถ้วยเรื่องของความสมหวังวันนี้พี่น้องชาววันอังคารมีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังตามที่ปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องของการงานวันนี้ผลงานดีมากชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่น่าพอใจมีงานเลี้ยงการแสดงความชื่นชมยินดีไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานหรือไม่การที่จะสร้างงานให้มันได้บรรลุเป้าหมายมาแล้วด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงิน พี่น้องชาววันอังคารก็มีโอกาสดีที่จะได้รับค่าตอบแทนมีผลดีมีกำไรดี มีเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้รวมทั้งโอกาสของความรักก็จะสมหวังบางคนก็จะมีงานเลี้ยงแสดงความชื่นชมยินดีบางคนมีงานมงคลดีๆเกี่ยวเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น3ไม้เท้าเรื่องของจังหวะวงจรชีวิตที่กำลังเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้งานเข้ามาบางคนเจรจาตกลงสัญญาการทำงานใหม่ๆบางคนก็จะมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมบางคนก็จะมีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพของตัวเองให้เกิดความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามามีข้อตกลงใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆเข้ามารวมทั้งมีการจัดการการจัดสรรการเงินเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับความรักก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่เคยมีปัญหาก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่การตกลงกันคุยกันเข้าใจกันได้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น2ถ้วยวันนี้โชคลาภอยู่ที่ความรักคนรักสิ่งที่เราเรียกว่าความรักจะนำโอกาสดีๆนำโชคลาภนำสิ่งเปลี่ยนแปลงที่ดีมาให้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานการเงินความรักไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆการสานต่อหรือว่าเป็นการแสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนมีความมั่นคงต่อไปการงานการเงินความรักดีมากๆด้วยรวมทั้งโอกาสโชคลาภสิ่งดีๆที่เกิดมาจากความรักก็กำลังจะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธวันนี้มีการรอคอยแล้วมีโอกาสของคำว่าสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองความรักการงานดีมากๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการที่เราทำอะไรแบบความรอบคอบรอคอยบางคนอาจจะเจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสใหม่ๆที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นดวงของจักรพรรดินีวันนี้มีความมั่นคงเรื่องงานดีมากๆการติดต่องานการสร้างอาชีพการงานจะประสบผลสำเร็จรวมทั้งโอกาสการเงินมีแนวโน้มมากๆที่พี่น้องชาววันพุธจะได้รับค่าตอบแทนการเงินหมุนเข้ามากำไรตรงนั้นตรงนี้มีเงินเข้ามาเยอะแยะทีเดียวนะครับส่วนความรักก็มีความสมหวังมีความลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่รอคอยโอกาสความรักก็จะได้รับความสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชาไม้เท้าราชาของความมั่นคงการงานวันนี้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยสำหรับคนที่เป็นนักบริหารเป็นเจ้าของกิจการก็มีความมั่นคงรักษาระดับการงานได้ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเรื่องของการงานจากผู้ใหญ่วันนี้การติดต่อการงานใดๆจะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น5ถ้วยนะครับมีเรื่องต้องกังวลมีเรื่องต้อง สะสางหรือว่าอาจจะมีการรอคอยแล้วอาจจะยังช้านิดหนึ่งหรือว่าเราได้มายังไม่ตามที่เราต้องการนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองจะพอใจสิ่งที่ได้มาหรือไม่ยังมีความทุกข์อยู่เลือกเอาดีกว่านะครับว่าท่านพอใจในระดับไหน สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับโอกาสของท่านคือการที่จะได้พบสิ่งใหม่ๆเข้ามามีบรรยากาศเป็นใหม่สู่การเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงขึ้นการงานจะเติบโตดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นพนักงานมีโอกาสที่จะสานต่อการงานให้มีความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้โอกาสต่างๆดีมากๆโอกาสของการเงินวันนี้มีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาหลายช่องทางมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยความรักมีความสมหวังเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือความคิดมาก ปัญหาบางอย่างอยู่ที่ใจเราอยู่ที่ความต้องการอยู่ที่ความปรารถนาของเราที่อาจจะยังไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรในช่วงเวลานี้นะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะพอใจสิ่งที่ได้รับหรือไม่พอใจนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานดีมากเงินดีมากๆเป็นการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงสมหวังคนที่เจอปัญหาเจอวิกฤตมีแนวโน้มที่จะผ่านพ้นจากจุดนั้นไปได้รวมทั้งคำว่าโชคดีโชคลาภวาสนาดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น10เหรียญเรื่องของการเงินการงานความรักอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นดีมากนะครับวันนี้การติดต่องานการสร้างโอกาสต่างๆของการงานจะประสบผลสำเร็จรายได้ดีมากๆคนที่รอคอยเงินอยู่มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับเป็นจำนวนเยอะๆน่าพอใจความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลงตัวมากๆในช่วงนี้สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น8เหรียญเรื่องของการเงินนอกเหนือจากรายรับประจำที่ได้อยู่แล้วยังมีผลที่เกิดขึ้นมาจากความรู้ความสามารถเป็นอาชีพเสริมด้วยก็จะส่งผลให้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมีการเงินที่เติมเข้ามาอีกด้วยนะครับมีรายรับจากส่วนนี้มากๆน่าพอใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น6ดาบการคลี่คลายปัญหาได้สำหรับท่านที่กำลังเจอความยุ่งยากเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่ในช่วงนี้การงานไม่ดีไม่มีความมั่นคงมีแต่อุปสรรคก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับท่านที่รอคอยงานก็มีโอกาสดีในการที่จะได้งานทำด้วยนะครับสำหรับเรื่องการเงินก็มีแนวโน้มที่จะแก้ปัญหาของการเงินได้จากคำว่าฝืดเคืองไม่พอใช้จ่ายก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นกว่าเดิมส่วนควร ส่วนความรักก็มีโอกาสที่จะพบเจอแก้ไขปัญหาความรักได้คนที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันได้สุขภาพก็จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาแข็งแรงได้ในช่วงนี้สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น Judgment นะครับวันนี้โชคดีมากมีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลคอยส่งเสริมให้ท่านได้รับสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีข่าวดีมาให้มีเรื่องดีๆมีบรรยากาศดีๆสิ่งที่ท่านรอคอยจะสมหวังนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่กำลังคลี่คลายปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นสะสมอยู่มานานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพเพื่อที่จะก้าวพ้นจากจุดนั้นไปสู่จุดที่ดีที่มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญมาวาสนาจะเป็นแรงหนุนส่งเสริมให้ท่านได้ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆจนได้รับความสำเร็จความมั่นคงด้วยนะครับวันนี้โอกาสดีมากในเรื่องของการเงินรายรับหมุนเข้ามาตลอดรายได้หมุนเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์อาชีพเสริมอาชีพอิสระล้วนเป็นที่มาของรายได้จำนวนมากรวมทั้งโชคลาภวาสนาคำว่าสมหวังพรวิเศษวิเศษยังอยู่เคียงข้างสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์วันนี้จุดเด่นอยู่ที่ความรุ่งเรืองความสดใสความสว่างไสวแก้ไขปัญหาได้ก้าวสู่ความสำเร็จด้วยนะครับส่วนรายละเอียดของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น1ถ้วยเรื่องของบรรยากาศเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจวันนี้ถ้าเผื่อว่าจิตใจดีบรรยากาศดีการที่จะติดต่อสร้างงานอาชีพใดๆก็จะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับมีโลกที่สวยงามการติดต่อการสร้างงานพบเจอกัลยาณมิตรพบเจอบรรยากาศดีๆก็จะเป็นพลังเป็นแรงหนุนส่งเสริมให้ชาววันศุกร์สร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรดีๆขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเดอะซันวันนี้ดวงตะวันเจิดจ้าขึ้นมาในวงจรชีวิตพี่น้องชาววันศุกร์นะครับโอกาสของท่านคือคำว่ารุ่งเรืองก้าวพ้นจากปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านวิกฤตผ่านมรสุมชีวิตได้จนกระทั่งเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงอาชีพการงานมีความเข้มแข็งมีความรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นมากๆสำหรับท่านที่ทำงานประจำก็จะมีโอกาสได้ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมคนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสของคำว่าสมหวังการเจรจาธุรกิจการงานต่างๆจะประสบผลสำเร็จวันนี้โอกาสของการเงินก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับมีรายได้มีผลประกอบการมีกำไร มีเงินหมุนเข้ามามากมายทีเดียวนะครับส่วนความรักวันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันมีกว่าที่จะพบคนรักที่มีบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3สำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับเป็นอัศวินดาบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการมุ่งมั่นการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆของตัวเองชีวิตของท่านยังต้องเดินหน้าต่อไปไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับอาจจะมีการเดินหน้าเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้แก้ไขปัญหาตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะคำว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ลงมือทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น7ดาบเรื่องของสิ่งที่ควรระวังวันนี้อาจจะเกิดปัญหาด้วยแม้ว่าดวงจะดีแต่ว่าคนที่เข้ามาแทรกแซงมาในวงจรชีวิตของเราอาจจะทำให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องอุปสรรคใดๆก็ตามฝากไว้ให้พี่น้องชาววันศุกร์ต้องระมัดระวังด้วยควบคู่ไปกับสิ่งที่เรากำลังจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่มีความมั่นคงฝ่ามรสุมได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้จนกระทั่งได้รับความสำเร็จจิตใจกล้าหาญมุ่งมั่นมั่นคงสืบต่อไปถึงความ ที่จะได้รับด้วยการงานดีขึ้นมั่นคงเติบโตมีอนาคตรุ่งเรืองส่วนการเงินก็จะมีแนวโน้มที่จะได้เงินเข้ามาเยอะๆแก้ไขปัญหาเงินได้ส่วนความรักมีโอกาสที่จะสมหวังส่วนอุปสรรคนั้นอยู่ที่คนที่อาจจะมาสร้างปัญหาได้นะครับก็ต้องระวังป้องกันไว้ก่อนสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้อาจจะยังมีปัญหายุ่งเหยิงต้องแก้ไขตรงนั้นตรงนี้อยู่แต่ว่าจุดเด่นของท่านคือการก้าวพ้นแก้ไขปัญหาได้นะครับอย่างไรก็ตามเรามีจุดที่ควรระวังซึ่งจะเป็นอะไรมาดูรายละเอียดของดวงกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ดาบวันนี้มีเรื่องของอารมณ์จิตใจอ่อนไหวเปราะบางอาจจะมีการทะเลาะมีความขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายๆเลยนะครับก็ฝากไว้ให้พี่น้องชาววันเสาร์ได้นำไปพิจารณาวันนี้จะติดต่องานจะพบปะกับผู้คนหรือว่าสร้างอะไรก็ตามนะครับวันนี้ควรระวัง จิตใจสำคัญที่สุดอาจจะเกิดการทะเลาะขัดแย้งกันง่ายๆนะครับขอให้มีเหตุมีผลใจเย็นๆแล้วท่านก็จะผ่านพ้นปัญหาได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเรื่องของการก้าวพ้นจากปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์สำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหาอยู่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพถ้ามีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากจุดนั้นได้งานที่รอคอย ดีๆมีแนวโน้มที่จะได้มาด้วยนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานอยากจะสร้างโอกาสตัวเองในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับส่วนเส้นทางของการเงินก็มีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีโอกาสของคำว่ารายได้ดีขึ้นมาหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้ส่วนเส้นทางของความรักก็พบทางดีๆในการแก้ไขปัญหาความรักได้อาจจะทะเลาะกันขัดแย้งกันมาแต่อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะได้รับความเข้าใจใหม่ๆดีต่อกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับส่วนสุขภาพก็ยังมีโอกาสดีในการที่จะผ่านพ้นจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่มีความมั่นคงแข็งแรงได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชินีดาบนี่ก็เรื่องของปัญหานะครับยังวนเวียนอยู่กับคำว่าปัญหาสติปัญญายังเป็นส่วนที่จำเป็นสำคัญการตัดสินใจการเลือกทิศทางแนวทางชีวิตต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับฝากไว้พี่น้องชาววันเสาร์จะเลือกอะไรจะทำอย่างไรวันนี้ขอให้ตัดสินใจด้วยคำว่าสติมีเหตุผลแล้วท่านก็มีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น9ดาบนะครับเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลยังมีเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์อะไรได้หลายรอบข้างนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องของความเครียดเรื่องของ ความน่ากลัวบางอย่างก็จะสะสมเข้ามากลายเป็นความเครียดในใจของชาววันเสาร์อยู่ด้วยนะครับอาจจะรวมถึงสุขภาพของตัวเองด้วยก็ฝากไว้ให้นำไปปรับดูและก็พิจารณาว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่กำลังตกอยู่ท่ามกลางปัญหาการแก้ไขการตัดสินใจเรื่องโน่นนี่นั่นเรื่องที่น่าหวาดกลัวเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลอยู่ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีแนวทางที่พี่น้องชาววันเสาร์จะผ่านพ้นจากจุดนั้นไปได้มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนได้เรื่องของการงานมีโอกาสดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงการงานสำหรับคนที่รอคอยโอกาสจะสมหวังจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการเงินก็มีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้ส่วนเส้นทางของความรักก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงจากความไม่เข้าใจความขัดแย้งไปสู่ความสมหวังได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับที่สำคัญคือมีเหตุมีผลจิตใจต้องมั่นคงใจเย็นๆดีกว่านะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ID Line ฮักดูหรือไม่ก็ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมีรายได้มีการเงินที่ดีมากขึ้นมีความรักที่สมบูรณ์เข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ